พี่บ้านพี่ไกลมากเลย
บ้านพี่ตูนอยู่ไหนฮะ
อ๋ออยู่รังสิตครับ
โอ้โห โอ้โหกว่าจะกลับถึง อาร์ เอส ไปเอารถอีกไปรังสิตอีก
ก็ผมรักค่ายฮะ
อ๋อรักค่าย
ก็อยากให้รู้ไว้ว่ามีแค่ อาร์ เอส คนเดียว
เหลียชุ่มเลยเนี่ยถ้านายรู้นายรักตายเลยเนี่ย
ถือได้ไหม อันนั้นถือได้ไหม ถือได้ใช่ไหม พี่มิกมารับใช่ไหมลูก โอ้
อย่าแท็กซี่เชื่อพี่มันไม่ปลอดภัย เอาไงต่อนะ อย่าทำเย็นชาได้มาทางแบบนี้อะไรครับ
ข้างนี้ก็ได้ไหม
โอ้คุณพี่ น่าจะเอามาเร็วกว่านี้ น้องเขาแพ็คเสร็จแล้วต้องแกะใหม่เลย เอาใส่ถุงใช่ มันเทศบาลเขาเอาเรือลงไว้ ยึดตกทุกถุง เงียบหมดเลย <laughs> อ่ะ ดูแลสิ่งของนะฮะใครที่ กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ นี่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 เรียบร้อย ทริปหน้า พี่ปน คิดไว้ว่าจะมีศิลปินคนไหนไปทริปหน้ากับเราครับ
ไม่เนส
มีคนบอกว่าให้ทางดาเดลี่ให้พี่กุ้งอ่ะจัดมินิคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตแล้วก็จัดแบบว่าแบบใหญ่ๆเลยนะพี่นะใหญ่ๆแบบว่าเอาแบบว่าอ่าอลังการ แล้วเดี๋ยวน้องๆแฟนคลับเออนั่นนู่นนี่เดี๋ยวเขาจะมา ราชมังคลา โอ้โห
ก็บอกเอาใหญ่ๆอลังการไงราชมังคลา
มีใหญ่กว่านั้นอีกไหม
ไม่มีอะมั้ง
คอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยจัดที่ไหนครับใหญ่ที่สุดราชมังนะ
เอาหน้าไปทัวร์แบบค้างคืนสิคะอาจารย์
เพราะว่าคอนเสิร์ตที่ผมดูล่าสุดนี่อ่า เอ็ม ซี ซี Hall The Mall
ไป
อ่า The Mall ไม่ใช่ไหมอ่า เอ็ม บี เค Hall มาบุญครอง ใช่พี่มอสครับเมียวเมียวเมียวเงาเมียวเมียวเมียวเงาจะรู้แล้วว่าฉันว่ารักเธอ
พี่มอส
จากพี่มอสเนี่ย
พี่มอส
รู้จักพี่มอสรู้จักใช่ไหมฮะฝากขอเบอร์หน่อยครับ ชอบพี่มอสเป็นการส่วนตัวใช่ไหมครับ
ไม่รู้จักทางการ
อ๋อรู้ว่าเขาเป็นใคร รู้ว่าเขาเป็นใคร รู้จักพี่ไฮอาภาพรนครสวรรค์ไหม รู้จักไหมพี่ไฮฮะพี่ไฮน่ารักเนอะพี่พี่ไฮชอบสัตว์อะไร
ชอบม้า
ชอบม้า
พี่จะไปรู้เลยวะ
นี่เก่งเก่ง
เก่งนะเนี่ยชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาอย่างงี้ทำหน่อยที่ชอบมาชอบมา ไม่ขำเลยอ่ะโอ้โหคิดเมื่อกี้มันแวบขึ้นมาเลยว่าพอนึกเมี้ยวเมี้ยวเหงามันวุบขึ้นมาเลยอ่ะ ต่อไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ น่าจะเว้นจังหวะให้พี่ได้คิดอะไรกันบ้างนะฮะ
คือน้องน้องฉลาดแต่ว่างั้นนะ
โคตรเหนื่อย เออสนุกสนาน มีคนแก่หน้าที่การงาน
ไปเป็นลมเลย
เพราะถ้าหากว่า อ่าคลิปนี้ทำไม่ดีนะฮะ หลังกุมภาไปมีที่อยู่หรือเปล่าเนาะ ยูชาแนลรับคนเพิ่มไหมวะ
ถามเลยฮะ
แต่ยูชาแนลนี่บอกได้คำเดียวผมเคยเป็น วี เจ ด้วยนะฮะ วี เจ อยู่ยูชาแนลเนี่ยนะฮะ
จริง
ช่องน้องตูน on air ได้สามเดือน เฮียสั่งปลดการประกาศ ใครวะ เอามันออกไป สบายใจ สบายใจตกงาน ครับผมน่าสงสารชีวิตรันทดมาก สมัยเด็กนี่เคยขายหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐเดลินิวส์ไม่ชนไหมครับพี่ เลี้ยงเบอร์ไหมครับพี่ เลี้ยงเบอร์ไหมครับพี่ ตาคนนี้ดุอ่ะ เหมือนเรื่องว่าอีกนิดนึงเอาดิกูด่าเนี่ยเอาดิเอามาดิ กูด่าเลย
มีอะไรเบอร์ดงเบอร์เดย์กัน